สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการใจถึงใจ โดยกองบัญชาการกองทัพไทย คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันพีรยา ภิรมย์ภักดีค่ะ เรื่องราวแรกในวันนี้นะคะ เรามาดูกันที่การจัดเก็บภาษีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไตรมาสแรกค่ะ บอกว่าเก็บได้เกินเป้านะคะ กว่า หกหมื่น ล้านบาท สะท้อนถึงการฟื้นตัวของเศรษฐกิจไทยเดินหน้าถูกทาง เพื่อการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืนค่ะ โดยทางด้านนายอนุชาบุรพชัยศรี รองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมือง ปฏิบัติหน้าที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะ เปิดเผย พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ได้รับทราบรายงานจากกรมสรรพากรค่ะ ถึงตัวเลขการจัดเก็บภาษี โดยในระยะเวลา สี่ เดือนแรกของปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ก็คือตั้งแต่ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาจนถึงมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สามารถจัดเก็บภาษีเกินกว่าเป้าที่ตั้งเอาไว้นะคะ กว่า หกหมื่น ล้านบาท ส่วนใหญ่ค่ะ ก็จะมาจากการเก็บภาษีนิติบุคคล และมูลค่าเพิ่มเป็นหลักนะคะ ซึ่งก็สะท้อนถึงการฟื้นตัวของภาคธุรกิจ แล้วก็การบริโภคในประเทศค่ะโดยในส่วนของการรายงานของกระทรวงการคลังช่วง สาม เดือนของไตรมาสแรกประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ รัฐบาลก็สามารถจัดเก็บรายได้สุทธิค่ะ เป็นจำนวนถึง หกจุดสามสาม แสนล้านบาท สูงกว่าเป้าหมายที่ตั้งเอาไว้นะคะ ถึง สิบสามจุดสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเฉพาะกรมสรรพากรสามารถจัดเก็บรายได้ได้มากถึง สี่จุดสี่หก แสนล้านบาท โดยเกินจากเป้าที่ตั้งเอาไว้ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ นั่นก็สะท้อนให้เห็นถึงการฟื้นตัวของเศรษฐกิจในประเทศไทยนะคะ ทั้งจากภาคธุรกิจ การท่องเที่ยว อุตสาหกรรม การจับจ่ายใช้สอยภายในประเทศ ทำให้มีเงินสะพัดหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจมากขึ้น ทั้งนี้ค่ะ ทางกระทรวงการคลังก็คาดการณ์นะคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระบบเศรษฐกิจจะขยายตัวเพิ่มขึ้น สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ จากอุปสงค์ภายในประเทศนะคะ รวมถึงภาคอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว สำหรับในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ หน่วยงานต่างๆที่เก็บภาษี กรมสรรพากร กรมสรรพสามิต รวมไปถึงกรมศุลกากร ก็จะได้มีการดำเนินการตามแผนนโยบายของรัฐบาลนะคะ ติดตามสถานการณ์การจัดเก็บภาษีอย่างต่อเนื่อง โดยภายในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ รัฐบาลก็ตั้งเป้าเก็บภาษีเอาไว้นะคะ อยู่ที่ สองจุดสี่เก้า ล้านล้านบาท ซึ่งจากปริมาณการเก็บภาษีในไตรมาสแรกที่เกินเป้า คาดว่าในปีนี้ค่ะ ทั้งปีเนี่ยจะสามารถจัดเก็บภาษีตามเป้าหมายที่กำหนดไว้ได้นะคะ แล้วก็ทางกรมสรรพากรก็จะดำเนินการตามแนวทางของนายกรัฐมนตรี ให้มีแผนการที่จะเพิ่มการจัดเก็บภาษี โดยการดึงเอาธุรกิจที่เกิดใหม่หลายๆประเภท ไม่ว่าจะเป็นการค้าบนแพลตฟอร์มออนไลน์อินฟลูเอนเซอร์นะคะมาเข้าสู่ระบบภาษีเพื่อให้สามารถจัดเก็บรายได้ได้เพิ่มขึ้นอีกด้วย ในโอกาสนี้ค่ะนายกรัฐมนตรีนะคะก็ได้มีการสั่งการให้การทำงานทุกหน่วยงานเนี่ยเป็นไปตามกฎระเบียบ ชื่นชมการเติบโตของตัวเลขทางเศรษฐกิจไทยนะคะโดยมั่นใจว่าเศรษฐกิจไทยเดินมาถูกทางแล้วก็กำลังฟื้นตัวค่ะตลอดจนยินดีนะคะที่การจัดเก็บภาษีในไตรมาสแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยเป็นไปด้วยดี มีตัวเลขการจัดเก็บที่เกินเป้าหมายที่ตั้งไว้ สิ่งเหล่านี้ค่ะก็สะท้อนให้เห็นถึงการฟื้นตัวของภาคเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่อง ซึ่งเป็นผลมาจากการดำเนินการนะคะตามนโยบายของรัฐบาล ทั้งนี้ค่ะนายกรัฐมนตรีนะคะก็ได้ขอบคุณไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะไม่ว่าจะเป็นภาครัฐภาคเอกชนนะคะโดยภาษีเหล่านี้ก็จะถูกนำไปพัฒนาประเทศรวมถึงคุณภาพชีวิตของประชาชนทุกกลุ่มอย่างยั่งยืนแล้วก็เหมาะสมนะคะตามกระบวนการกฎหมายต่อไปด้วยค่ะ และเรื่องราวต่อมานะคะเรามาดูกันที่กฎหมายตอนนี้ค่ะเปิดให้บุคคลสองคนสามารถจดทะเบียนตั้งบริษัทจำกัดก็มีผลบังคับใช้แล้วนะคะโดยทางด้านนางสาวไตรสุรีไตรสรณกุลรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะกล่าวรัฐบาลได้ดำเนินการปรับปรุงกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการลดขั้นตอนอุปสรรคนะคะเพื่ออำนวยความสะดวกในการประกอบธุรกิจแล้วก็ทยอยมีผลบังคับใช้อย่างต่อเนื่องโดยล่าสุดค่ะพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ฉบับที่ ยี่สิบสาม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งมีสาระสำคัญนะคะในการแก้ไขกฎหมายว่าด้วยหุ้นส่วนบริษัทได้เริ่มมีผลบังคับโดยผลของกฎหมายค่ะจะเอื้อให้เกิดการก่อตั้งธุรกิจง่ายขึ้นมีความคล่องตัวนะคะลดค่าใช้จ่ายแล้วก็ต้นทุนในการดำเนินงานสนับสนุนให้ภาคธุรกิจค่ะเป็นกลไกสำคัญในการสนับสนุนต่อการเจริญเติบโตของเศรษฐกิจในระยะยาวและสำหรับพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ฉบับนี้ก็ได้มีการประกาศในราชกิจจานุเบกษาค่ะเมื่อวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กำหนดให้มีผลบังคับเมื่อพ้น เก้าสิบ วันนับแต่วันประกาศในราชกิจจานุเบกษานะคะก็คือจะมีผลบังคับตั้งแต่วันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาได้มีการปรับปรุงแก้ไขหลายประเด็นไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการลดจำนวนขั้นต่ำของผู้เริ่มก่อตั้งบริษัทนะคะเป็นสองคนที่จากเดิมเนี่ยกำหนดขั้นต่ำเอาไว้สามคนซึ่งเกณฑ์ในเรื่องนี้ค่ะก็จะทำให้มีการจัดตั้งธุรกิจได้ง่ายเอื้อต่อการเกิดธุรกิจขนาดเล็กหรือวิสาหกิจเริ่มต้นหรือว่าที่เรียกว่าสตาร์ทอัพเนี่ยนะคะมากขึ้นนอกจากนี้นะคะกฎหมายก็ยังมีการปรับปรุงค่ะให้สอดคล้องกับเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงไป โดยกำหนดวิธีการประชุมกรรมการให้สามารถดำเนินการประชุมผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ได้ด้วย ส่วนการส่งคำบอกกล่าวเรียกประชุมใหญ่นั้นเนี่ยนะคะ ก็ได้กำหนดวิธีบอกกล่าวเรียกประชุมใหญ่เป็นสองกรณีค่ะ ตามชนิดใบหุ้นนะคะ โดยกรณีผู้ถือหุ้นชนิดระบุชื่อ มีการลดขั้นตอนการพิมพ์โฆษณาในหนังสือพิมพ์ ส่วนกรณีหุ้นชนิดผู้ถือได้กำหนดให้มีการลงโฆษณาในหนังสือพิมพ์แห่งท้องที่หรือโฆษณาในสื่ออิเล็กทรอนิกส์ได้นอกจากนี้ค่ะยังมีบทบัญญัติที่เอื้อต่อความคล่องตัวอื่นๆนะคะ เช่นกำหนดให้หนังสือบริคณห์สนธินะคะ สิ้นสุดลงในกรณีที่ไม่ดำเนินการจดทะเบียนตั้งบริษัทภายใน สาม ปี ซึ่งก็จะส่งผลดีต่อผู้ประกอบการรายอื่นๆ ที่จะต้องใช้ชื่อบริษัทชื่อเดียวกับบริษัทที่ได้จดทะเบียน เป็นหนังสือบริคณห์สนธินั้น รวมถึงการกำหนดบทบัญญัติเกี่ยวกับการควบรวมบริษัทนะคะ ให้สามารถรวมกันได้ในสองลักษณะ ก็คือการควบรวมบริษัทรวมกันแล้วเกิดเป็นนิติบุคคลใหม่ กับการผนวกบริษัทนั่นก็หมายถึงบริษัทหนึ่งยังมีสภาพเป็นนิติบุคคลส่วนอีกบริษัทอื่นๆเนี่ยนะคะก็จะสิ้นสภาพนิติบุคคลไป จากเดิมค่ะที่มีลักษณะเฉพาะการควบบริษัทเท่านั้น ซึ่งทางบทบัญญัติเรื่องนี้ก็จะช่วยในการลดภาระให้ไม่ต้องจดทะเบียน หรือดำเนินการส่วนที่เกี่ยวเนื่องกับนิติบุคคลใหม่ เมื่อต้องการมีการควบรวมกิจการนะคะ พร้อมกันนี้ค่ะได้มีการบัญญัติเพื่อคุ้มครองผู้ถือหุ้นโดยการกำหนดระยะเวลาในการจ่ายปันผล ให้ต้องแล้วเสร็จภายในหนึ่งเดือนนับแต่วันประชุมใหญ่ หรือกรรมการลงมติจากเดิมที่ไม่ได้มีการกำหนดเอาไว้นะคะ ซึ่งก็จะเป็นการคุ้มครองสิทธิ์ผู้ถือหุ้นรายย่อยให้ได้รับเงินปันผลมากขึ้นค่ะนั่นก็คือในส่วนของการแก้ไขกฎหมายนะคะ เพื่อที่จะให้การประกอบธุรกิจเนี่ยเป็นเรื่องที่ง่ายมากยิ่งขึ้นค่ะ และเรื่องราวต่อมานะคะ เรามาดูกันที่การเร่งอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนนะคะ ในการแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อม ซึ่งล่าสุดค่ะทางกระทรวงคมนาคมนะคะ ก็ได้มีการเปิดเส้นทางบริการรถเมล์ไฟฟ้าเพิ่มอีกสองสายในกรุงเทพมหานคร โดยที่ตั้งเป้าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะ จะได้มีการขยายรถเมล์ไฟฟ้าเพิ่มอีก หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ คันใน สี่สิบห้า เส้นทางค่ะโดยทางด้านนายอนุชาบุรพชัยศรีรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมือง ปฏิบัติหน้าที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะ เปิดเผยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม รับทราบการเปิดให้บริการเดินรถโดยสารพลังงานไฟฟ้าเพิ่มสองสาย ก็คือได้แก่สาย สามสิบแปด นะคะ มหาวิทยาลัยรามคำแหงวิทยาเขตบางนาอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ และสาย สี่สิบแปด ค่ะ มหาวิทยาลัยรามคำแหง วิทยาเขตบางนาท่าช้าง ของบริษัทไทยสมายบัสจำกัดนะคะ ภายใต้แนวคิด Thai Smile Change for the Better ค่ะ เปลี่ยนเพื่อสิ่งที่ดีกว่า ก็จะมีการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนนะคะ พร้อมกับแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมไปในตัวด้วยค่ะ โดยทางสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะ ก็เปิดเผยว่าในปี สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบห้า ภาครัฐและเอกชนค่ะได้ร่วมมือการจัดสรรให้บริการรถโดยสารพลังงานไฟฟ้าแก่ประชาชนกว่า หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ คันใน เจ็ดสิบเจ็ด เส้นทางนะคะ ทางนี้เนี่ยก็เพื่อจะเพิ่มความสะดวกให้กับประชาชน แล้วก็ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ทางกระทรวงคมนาคมนะคะ ก็ได้มีการตั้งเป้าหมายให้มีรถโดยสารพลังงานไฟฟ้า ให้บริการประชาชนเพิ่มขึ้นอีก หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ คัน เพื่อขยายผลนะคะ ในส่วนของการบริการรถโดยสารสาธารณะที่มีคุณภาพโดยภาคเอกชนค่ะก็มีการพัฒนาคุณภาพการให้บริการรถโดยสารเอกชนจากที่ใช้เชื้อเพลิงฟอสซิลไปเป็นรถโดยสารพลังงานไฟฟ้านะคะในอีก สี่สิบห้า เส้นทางโดยตั้งเป้าภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะมีรถพลังงานไฟฟ้าเนี่ยให้บริการถึง สามพันหนึ่งร้อย คันในโอกาสนี้รัฐบาลก็ได้มีการผลักดันนโยบายค่ะเพื่อพัฒนาระบบขนส่งสาธารณะที่มีคุณภาพสะดวกสะอาดประหยัดปลอดภัยแล้วก็เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะคะโดยได้ดำเนินการปฏิรูปเส้นทางเดินรถให้ประชาชนเดินทางได้สะดวกโดยเน้นการเชื่อมต่อกับทางเดินในรูปแบบอื่นอย่างไร้รอยต่อรวมถึงปรับปรุงแก้ไขกฎระเบียบค่ะเพื่อสนับสนุนให้เอกชนเริ่มใช้รถโดยสารที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมพร้อมทั้งสร้างความรู้กับภาคเอกชนนะคะในการพัฒนาปรับปรุงรูปแบบการให้บริการขนส่งสาธารณะที่ดีแล้วก็ขอความร่วมมือจากภาคเอกชนค่ะเพื่อให้ประชาชนเข้าถึงบริการขนส่งสาธารณะที่ราคาประหยัดช่วยลดภาระค่าครองชีพให้กับประชาชนอีกด้วยนะคะนอกจากนี้ทางบริษัทไทยสมายบัสจำกัดได้จัดรูปแบบการชำระค่าโดยสารราคาพิเศษผ่านบัตรอิเล็กทรอนิกส์ค่ะหรือว่า Hop Card เพื่อช่วยลดค่าใช้จ่ายในการเดินทางอีกด้วยนายกรัฐมนตรีก็ชื่นชมนะคะแล้วก็ขอบคุณหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทางภาครัฐและก็เอกชนที่มุ่งเน้นให้ความสำคัญกับการสร้างการพัฒนาบริการที่ดีแก่ประชาชนแล้วก็ให้ความสำคัญต่อนโยบายของรัฐบาลค่ะในการเพิ่มประสิทธิภาพรถโดยสารสาธารณะเพื่อให้บริการประชาชนแล้วก็สนับสนุนให้ผู้คนที่เดินทางมาใช้บริการขนส่งสาธารณะมีคุณภาพสะดวกสะอาดปลอดภัยในราคาที่ประหยัดและก็ช่วยในการแก้ไขปัญหามลพิษ พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วยนะคะรวมไปถึงปัญหาสิ่งแวดล้อมและการจราจรของกรุงเทพมหานครด้วยค่ะ และเรื่องราวต่อมานะคะเรามาดูกันที่การให้ความสำคัญและผลักดันผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจไทยอาเซียนโดยมีการตั้งเป้าหมายค่ะว่าเศรษฐกิจอาเซียนเติบโตอย่างรวดเร็วนะคะครอบคลุมแล้วก็ยั่งยืนค่ะโดยทางด้านอนุชาบุรพชัยศรีรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองปฏิบัติหน้าที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะก็เปิดเผยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ได้รับทราบประเด็นค่ะเรื่องการประชุมเจ้าหน้าที่อาวุโสด้านเศรษฐกิจอาเซียนนะคะหรือว่า Senior Economic Official Meeting ที่ผ่านมานะคะณเมืองเซอร์มารังสาธารณรัฐอินโดนีเซียซึ่งในปีนี้เนี่ยก็เน้นย้ำถึงประเด็นนะคะบทบาทอาเซียนที่มีความสำคัญในฐานะศูนย์กลางการเจริญเติบโต โดยมีการตั้งเป้าให้เศรษฐกิจอาเซียนค่ะเติบโตอย่างรวดเร็วนะคะครอบคลุมแล้วก็ยั่งยืนโดยโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะกล่าวเพิ่มเติมในการประชุมครั้งนี้บอกว่าได้มีการพิจารณาถึงประเด็นสำคัญด้านเศรษฐกิจเช่นการเร่งติดตามความคืบหน้าการเจรจาระดับความตกลงการค้าเสรีนะคะหรือ เอฟ ที เอ ความตกลงการค้าสินค้าอาเซียนนะคะหรือว่า อาเซียน Trade in Goods Agreement ระหว่างอาเซียนแคนาดาซึ่งสามารถสรุปผลได้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ความตกลงการค้าสินค้าอาเซียนจีนนะคะแล้วก็ความตกลงการค้าสินค้าอาเซียนอินเดียค่ะซึ่งตั้งเป้าสรุปผลนะคะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ความตกลงการค้าสินค้าออสเตรเลียนิวซีแลนด์ซึ่งมีการลงนามพิธีสารแก้ไขความตกลงในปีนี้โดยจะเป็นความตกลงฉบับที่สามของไทยโดยสามารถใช้รูปแบบนะคะการรับรองถิ่นกำเนิดสินค้าด้วยตนเองเพิ่มเติมจากความตกลง Asian Trade in Goods Agreement นะคะหรือว่า อาร์ ที กา แล้วก็ อาร์ เซป นะคะที่ใช้ในปัจจุบันนี้อยู่ตลอดจนการได้พิจารณาผลักดันประเด็นในส่วนของการอำนวยความสะดวกต่างๆให้แก่การจัดตั้งของสำนักเลขาธิการ อาร์ เซป เพื่อกำกับดูแลภายใต้ข้อตกลง อาร์ เซป การจัดทำกรอบการอำนวยความสะดวกด้านบริการของอาเซียนนะคะเช่นการทำหนังสือรับรองถิ่นกำเนิดสินค้ามาใช้อย่างเต็มรูปแบบอำนวยความสะดวกทางการค้าลดต้นทุนทางธุรกิจส่งเสริมการค้าดิจิทัลข้ามพรมแดนนะคะส่งเสริมการใช้ e-form D เพิ่มขึ้นโดยปัจจุบันเนี่ยทาง อาร์ ที กา e-form ก็จะมีอัตราการใช้อยู่ที่ แปดสิบเก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ที่ประชุมค่ะยังได้ผลักดันประเด็นในส่วนของการเชื่อมโยงห่วงโซ่อุปทานการสร้างขีดความสามารถนะคะการแข่งขันของ เอ็ม เอส เอ็ม อี การเปลี่ยนแปลงผ่านสู่ระบบดิจิทัลค่ะการพัฒนาที่ยั่งยืนการลดกำแพงภาษีนะคะระหว่างภูมิภาครวมถึงการขยายความสัมพันธ์กับประเทศนอกภูมิภาคด้วยนะคะและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่นำมาฝากวันนี้ค่ะและสำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการใจถึงใจโดยกองบัญชาการกองทัพไทยลงแล้วหากคุณผู้ฟังต้องการจะรับฟังรายการย้อนหลังสามารถติดตามรับฟังได้ทาง YouTube Channel Rtarf Podcast ดิฉันพีรยา พิรมภักดีและทีมงานทุกท่านต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
เสียงนี้มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน หนึ่งหกหกเก้า ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย